อันนี้เนี่ยข่าวล่าสุดเลยนะ ชัดๆเลยนะ เป๊ะๆเลยนะ ที่จะเล่าให้ฟังกันวันนี้เนี่ย วันนี้เขมรแม่งเอาอีกแล้ว เขมรนี่เขามีอะไรให้เราเล้าใจอยู่เสมอเลยนะครับแต่ว่าคนที่แม่งตื่นตระหนกตกใจมากกว่าก็คือใครครับจีน วันนี้เขมรทำอะไรกับจีนไว้บ้างแล้วจีนกำลังคิดอะไรกับเขมรไว้บ้างภาพรวมทั้งหมดจะถูกสาธยายกันมาลงในคลิปนี้เอาแบบชนิดที่เรียกว่าสั้นๆย่อๆแต่ทุกคนฟังแล้วร้องอ๋อมีอะไรไปติดตามกัน สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและช่องช่องเขมรวันนี้นะครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนอื่นที่จะไปรับฟังกันก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดกันออกไปกดแม่งเยอะๆนะครับเพราะวันนี้เราจะประจานเขมร หลังจากที่จีนเนี่ยนะครับเคยถูกเขมรเนี่ยซุยซะไอหาตูดแม่งรั่วเลยนะครับแล้วก็วิ่งบิดไปซบอยู่ที่อเมริกาจนกระทั่งอเมริการู้ว่าเขมรนี่แม่งคบไม่ได้ อเมริกาเลยทิ้งเขมรแล้วไปเล่นที่อื่นต่อเขมรนี่ก็ยังไงครับเขมรนี่ถึงขั้นจุกนะฮะไปต่อไม่ได้ก็วิ่งไปซบจีนนะครับเอ่อไอ้สีหนุไอ้สีหมุนีก็วิ่งไปขอตังจีน นะครับไอ้ฮุนมันเน็ตก็วิ่งไปกราบจีนคานกราบหมอบคือไร้ศักดิ์ศรีทั้งกษัตริย์ทั้งผู้นำ ไม่มีศักดิ์ศรีเลยและล่าสุดนี่นะครับหลังจากจีนโอให้อภัยแล้วบอกอ่ะมึงกลับไปทำหน้าที่ของมึงต่อกูจะคอยจับตาดูเผื่อมีอะไรกูจะช่วยได้กูจะช่วยถ้าเกิดกูช่วยไม่ได้มึงก็ดูแลตัวเองนะเพราะกูสั่งมึงหลายรอบแล้วหนึ่งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยเขมรมึงอย่าไปกวนตีนเขาสุดท้ายมึงก็พยายามมาปั่นข่าวกวนตีนเขาตลอดมึงก็ไม่ฟังสีจิ้นผิงทีนึงละสองนะครับเขาบอกว่าไอ้เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นภายในประเทศอย่างเช่นพวกสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์หรือแม้กระทั่งพวกเว็บการพนันออนไลน์ที่เป็นคนของคนจีนสีเทาๆที่ไปทำไปเปิดอยู่ที่ประเทศมึงไงพยายามกำลาบให้หน่อยนะครับถ้ามึงปราบไม่หมดเนี่ย มึงก็กำลาบอย่าให้มายุ่งกับโซนจีนคือพูดง่ายๆว่าไอ้แก๊งทั้งหมดของมึงเนี่ยจะไปทำที่ไหนกูปิดตาข้างนึงอีกข้างนึงเนี่ยนะครับมึงอย่ามาโดนประเทศกู แต่ทุกวันนี้นะครับ call center สแกมเมอร์นะครับแม้กระทั่งเว็บการพนันออนไลน์มันยังบุกไปที่จีนอยู่ ซึ่งจีนเขาก็เตือนนายฮุนมันเน็ตนะครับในวันที่ไปดูการสวนสนามการขายอาวุธแฟชั่นเนี่ยการเขาเรียกเอาอาวุธออกมาเดินแฟชั่นกันเขาก็เตือนฮุนมันเน็ตไปทีนึงแล้วนะครับว่ามึงไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับไอ้ฮุนมันเน็ตก็กลับมาก็จัดการจริงๆครับจับคนไทยได้บ้างจับคนที่อื่นได้บ้างอะไรได้บ้างนะแล้วก็เอามาโชว์เป็นผลงานจีนก็บอกอืมเอาอีกแล้วเนี่ยเล่นอะไรผักชีโรยหน้าไอ้พวกชอบทำอะไรเหมือนไฟไม่ฟางอะไรพวกนี้นะแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่านโยบายจีนเนี่ยเขาไม่มีนโยบายเข้าไปแทรกแซงไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่ทางการเมืองเขาจะไม่เข้าไปยุ่งแต่เขาจะยุ่งเฉพาะเดินหน้าเฉพาะในเรื่องสายของการค้าก็คือหมายถึงว่าการลงทุนต่างๆจีนเขาจะเข้าไปแต่เขาจะไม่ไปแตะต้องนะครับระบบการปกครองระบอบการปกครองหรือแม้กระทั่งการออกคำสั่งใดๆจนกว่าเขาจะทนไม่ได้เหมือนไทยที่เคยโดน เหมือนไทยที่เคยโดนตีนตีนจีนเหยียบหน้ามาทีนึงอะที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนเดินทางมาเข้าประเทศไทยไม่แจ้งกระทรวงต่างประเทศไม่มีการประสานงานแต่ว่าเดินทางเข้ามาผ่านสบายๆตมบ้านเราปล่อยเฉยเลยบอกเฮ้ยอัวเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนเว้ยอัวจะมาเล่นงานบ้านลือเนี่ย ตม.โทรประสานกันให้วุ่นวายเลยนะครับนายพงนายพลผู้การจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดต่างฝ่ายต่างวิ่งหัวซุกหัวซุนถอดปี๊บออกแล้ววิ่งไปหาผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนจนผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนต้องชี้เป้าว่ามันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนี้ในตึกนู้นมึงเห็นเปล่า นะครับแล้วเขาย่ำมาบ้านเราสองครั้งไม่แจ้งให้ประเทศไทยทราบเลยนั่นเขาเอาส้นตีนเหยียบหน้าเขามองว่าประเทศไทยเนี่ยแม่งกระจอกเลยนะครับนี่คือคานี่คือการที่จีนแม่งไม่ทนและแม่งไม่ให้เกียรติ และรอบต่อตอนหลังเรามีการจับกุมกันมีการอะไรกันเกิดขึ้นรอบที่สามที่รัฐมนตรีช่วยจีนมาเหยียบบ้านเราอีกครั้งหนึ่งเนี่ย นั่นแหละครับเขาเห็นผลงานเราเราไปตามจับได้ที่ชเวโกโกบ้างที่เมืองเมียวดีบ้างอะไรบ้างเนี่ย เขาถึงทำหนังสือแจ้งไปที่กระทรวงต่างประเทศว่าข้าพเจ้าหน้าเดิมคนเดิมและยี่ห้อเดิมเลยแต่คราวนี้ข้าพเจ้าขออนุญาตเดินทางเข้ามาประเทศเพื่อประสานงานในส่วนต่างๆเกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นี่คือการที่จีนเขาไม่ให้เกียรติเราเลยเพราะเขาถือว่าเขาแจ้งให้คุณทราบแล้วแต่ทางการไทยแม่งนิ่งเฉยแม่งเงียบ จนคนทั้งโลกแม่งสงสัยไม่ต้องคนทั้งโลกเอาคนทั้งประเทศเนี่ยแม่งก็สงสัยกันอยู่ว่าเอ๊ะหรือว่าไอ้สสบ้านเราไอ้รัฐมนตรีบ้านเราไอ้พวกคนมีสีไอ้ข้าราชการเลวๆเนี่ยแม่งไปมีส่วนพัวพันขายน้ำขายไฟขายน้ำมันไปขายนู่นขายนี่ให้กับไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่ามันก็เลยตกเป็นเป้าสงสัยของคนซึ่งผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่ารัฐมนตรีของบ้านเราจะไปทำเลวทำชั่วอย่างนั้นผมไม่เชื่อว่าสสบ้านเราเนี่ยซึ่งเป็นสสคุณภาพเนี่ยไม่ได้เหี้ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินเป็นสสที่มีคุณภาพผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับไอ้พวกข้าราชการตามแนวชายแดนไอ้พวกนี้มือสะอาดใสกลิกเหมือนกับอะไรครับ ไอ โอ เอส ยี่สิบหก ที่เวลาไปปรับแต่งเมนูแล้วเป็นกระจกบานใส ใสกันอย่างนั้นเลยไม่มีใครโกงกินเลยบ้านเมืองเรานี่ใสแต่เราเป็นคนตื่นช้าไปหน่อยกว่าจะกระตุ้นได้เป็นไงครับต้องให้จีนมากระทืบก่อน เบ็ดเสร็จสำเร็จเด็ดเสร็จสิ้นก็หมายความว่าเราก็ไปปราบตรงชเวโกโกได้เราไปปราบตรงเมียวดีได้เราไปปราบตั้งหลายที่ได้ในพม่าคนจีนลากไปสองร้อยกว่าคนขึ้นเครื่องบิน เอาขึ้นรถบัสแล้วก็เอาเครื่องบินจีนมารับเหมาลำสามรอบด้วยกันสองร้อยกว่าคนสามร้อยคน เบ็ดเสร็จสุดท้ายทราบข่าวว่าจีนสั่งประหารไปแล้วเกือบร้อยหนึ่ง คือไม่ต้องคุยอะไรไปถึงมึงคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมครับไปมึงอ่ะอ๋อผมสแกมเมอร์ไม่เกี่ยวกับคอครับออกไปเหมือนกันไปที่เดียวกันไปไหนครับไปยิงเป้า นี่เขาเป็นกันแบบนี้จีน และต่อมาเนี่ยนะครับในทางการเขมรถามว่าจีนรู้ไหมว่าเขมรมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์รู้เขาหลับตาข้างหนึ่งแล้วเขาก็บอกให้ไปจัดการซะแต่แม่งก็ไม่จัดการหาเหวอะไรจนกระทั่งวันนี้ไม่ใช่แค่เกาหลีใต้และอเมริกาอังกฤษจะเข้ามา แต่วันนี้แม่งเป็นเรื่องของอินโดนีเซียแม่งก็จะเข้ามาเวียดนามแม่งจ่อมาแล้ว เวียดนามต้องเข้าก่อนอินโดนีเซียแน่นอนเพราะว่าอยู่ใกล้กัน เดี๋ยวเรื่องนี้จะเป็นคลิปต่อไปแต่เอาเรื่องนี้ก่อนหลังจากที่จีนเนี่ยนะครับเห็นว่าเขมรเนี่ยกำลังเสียเปรียบ กำลังจะล่มสลายจีนเนี่ยเขาก็เลยแสดงแบบบทพ่อพระมาว่าเราจะอะไรครับเราจะสนับสนุนทางด้านธุรกิจ มีการพัฒนาประเทศเขมรให้อย่างยั่งยืนถาวรรวมทั้งปกป้องอธิปไตยนั่นคือเกมที่จีนเขาเล่นข่มอเมริกา แต่ไทยเราไม่รู้ก็ไปด่าจีนกันเละเทะเลยตอนนั้นเหมือนกับที่ไปด่าญี่ปุ่นทั้งที่ญี่ปุ่นบอกกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยกูกำลังซดซุปมิโซะอยู่ดีๆพวกมึงแม่งก็ทัวร์มาลงพุ่งเลยทีนี้ เราไปด่าเขาโดยที่ไม่รู้ที่อะไรเลยสักอย่างแม้กระทั่งไปด่าจีน เขาต้องการสร้างภาพขึ้นมาให้อเมริการู้ว่าทำอะไรก็แล้วแต่มึงเกรงใจกูบ้างเพราะกูดูแลเขมรอยู่จนกระทั่งล่าสุดนะครับหลังจากที่เกาหลีใต้ หลังจากที่เกาหลีใต้เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยที่ผมพูดไปคลิปแรกวันนี้ นะครับผมพูดไปคลิปแรกที่ที่บอกว่าประธานาธิบดีมีรายชื่อและจะเปิดเผยเจ็ดรายชื่อนักการเมืองไทย จนกระทั่งนะครับเอกอัครราชทูตนะครับเกาหลีประจำประเทศไทยบอกว่าไม่เป็นเรื่องจริงไม่ได้มีการเปิดเผยแต่เอกอัครราชทูตไม่ได้บอกว่ามันมีรายชื่อรัฐมนตรีอยู่ในมือจริงเขาไม่พูดประเด็นนี้ฟังข่าวเนี่ยมันต้องฟังให้ชัดๆนะต้องค่อยๆแกะทีละ wording นะมันถึงจะเข้าใจความหมายของเขา เขาปฏิเสธว่าไม่ได้เปิดเผยรายชื่อนะครับไม่ได้เปิดเผยไม่มีอยู่จริงแต่เขาไม่ได้บอกว่าประธานาธิบดีเขาก็ไม่มีแสดงว่าเขามีอยู่ในในมือประธานาธิบดีแต่ประธานาธิบดีไม่ได้พูดว่ามีนักการเมืองไทยอยู่ในนั้นเจ็ดคนนะครับหรืออาจจะคุยกันในวงแล้วมันรั่วออกมามีการตั้งใจปล่อยให้รั่วเพื่อเป็นการเตือนสติกันก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งมันไม่สำคัญเพราะคนไทยรู้อยู่แล้วว่านักการเมืองคนไหนบ้าง เขาคาดเดากันง่ายๆเขาคาดเดากันออกแต่สิ่งที่สำคัญคือ ไอ้เขมรเสือกไปส่งรายชื่อให้กับอเมริกา นะครับไปให้ข้อมูลกับอเมริกาแล้วทุกวันนี้ตอนนี้เขาก็วิ่งไปที่อเมริกา เพราะอเมริกาไปยึดทรัพย์ ของคนสนิทนายฮุนเซนออกยาเฉินจื้อ ไปยึดทรัพย์ร่วมห้าแสนล้านบาทนั่นหมายความว่าชิบหายเลย พนมเปญเดือดร้อนและเงินเดือนเดือนนี้จะจ่าย บี เอส คิว ยังไงแล้วทีนี้ไปปิดไปยึดเขาไว้ซะขนาดนั้นนะและไอ้เจิ้นไอ้ไอ้ไอ้ออกยาเจิ้นฉืออะไรเนี่ยนะไอ้นี่ก็โดนยึดทรัพย์ที่อเมริกาด้วยโดนยึดทรัพย์ที่อังกฤษด้วยแม่งโดนหมดเลยตอนนี้คือตอนนี้เหมือนหมาตัวหนึ่งและถ้าไอ้เจิ้นฉือยังอยู่ในเขมรนะกูบอกให้มึงเตรียมตายเพราะวันนี้ ไอ้ฮุนเซนมันถีบจีนออกไปเรียบร้อยแล้วมันไม่เอาจีนแล้วและเรื่องนี้สีจิ้นผิงก็รู้เรื่องว่าไอ้เขมรมันหักหลังกูรอบที่สอง แม่งเอากูแล้วใช่ไหมครับคือพูดง่ายๆอ่ะคือไอ้ฮุนเซนมันก็แค้นไง มันก็แค้นสีจิ้นผิงไงว่าไอ้เฮียกูนั่งอยู่ทั้งคน มึงแม่งสืบไปคุยกับไอ้ไอ้อะไรวะไอ้ลูกไอ้หลานชายเสียนุอะไอ้จักราวุธมึงไปคุยทำไม ทำไมมึงไม่คุยกับกู แล้วมึงส่งคนไปคุยแล้วไอ้คนที่ไปคุยไม่ใช่ตัวเล็กๆนะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ธุรการเจ้าหน้าที่งานสารบัญนะไปคุยกับจักราวุธ เป็นคนที่มีตำแหน่งระดับสูงอยู่ในพรรคคอมมิวนิสต์จีนและไปคุยเรื่องเรื่องอะไรไม่ทราบแต่ผมพนันได้เลยถ้าไปพบหัวหน้าพรรคพุนซิมเป็กก็หมายความว่าต้องคุยเรื่องการเมือง ฉะนั้นไอ้ฮุนเซนมันก็พอจะสันนิษฐานได้ว่านั่นไงกูว่าแล้วไอ้เฮียมึงเรียกไอ้เตียบันไปเอาเรือมาสองลำเนี่ยลำแรกมาแล้วลำที่สองกำลังต่ออยู่เนี่ยกำลังจะเสร็จแล้วเนี่ยมึงกะจะให้ไอ้เตียบันเตรียมจะยึดอำนาจกูใช่ไหมไม่เป็นไรต่อไปนี้กูพึ่งสหรัฐเต็มที่กันแล้วกันและนายฮุนเซนก็เปิดหน้าชื่นชมสหรัฐว่าทำหน้าที่เป็นพี่ใหญ่ได้ดี ที่สำคัญ เรื่องที่จะมีการประชุมเร็วๆนี้ที่มีสหรัฐอเมริกาจะเข้ามาเป็นตัวกลางเนี่ยอันนี้ชัดเจนแล้วอันวาอิบราฮิมแม่งก็เพิ่งเปิดเผยบอกว่าที่สหรัฐเข้ามาเนี่ยไม่ได้กูเชิญมาเลยไม่ได้เกี่ยวกับกูเลย ไอ้ฮาฮุนเซน มันเสือกไปคุยกับทางอเมริกาและให้มาบีบเราซึ่งจริงๆแล้วการเจรจาที่จะเกิดขึ้นมันมีแค่สามประเทศหนึ่งนะครับมาเลเป็นประธาน สองประเทศไทยสามเขมรเรามาคุมเรามาคุยกันในทวิภาคีและก็เราก็เป็นกลาง มาเลเซียจริงๆเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่อยากทำนะแต่แผนทั้งหมดนี่แม่งเกิดจากเขมรไปลากมหาอำนาจพญาอินทรีเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะนายอันวารู้ว่าตัวเองเป็นประธานอาเซียนซึ่งอาเซียนไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอะไรครับไปล่วงละเมิดหรือไปอะไรครับ ไปออกนอกหน้าออกตาไปยุ่งเกี่ยวกับการบริหารภายในประเทศอื่นๆได้คือกับชาติสมาชิกอาเซียนเนี่ยมาเลเซียเข้าไปทำไม่ได้แล้วชาติสมาชิกอื่นก็ทำไม่ได้ มันเป็นกฎบัตรข้อที่ห้า แต่ทั้งหลายทั้งปวงที่โดนกันมาเนี่ยก็คือหมายความว่า คือผมไม่รู้นะว่านายอันวาอิบราฮิมเนี่ยแม่งโกหกหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าน่าจะโกหกแต่เรื่องที่จะประชุมเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยผมว่านายอันวาอิบราฮิมไม่ได้โกหกเพราะแม่งโยนไปให้เขมรเต็มๆเลยเดี๋ยวก็ดูครับระหว่างไงครับระหว่างไอ้นายฮุนเซนฮุนมาเน็ตกับทางอันวาอิบราฮิมจะว่าไงแล้วเรื่องบ่อนการพนันที่ไปเปิดอยู่กลางกรุงพนมเปญที่เดียวที่เป็นของมาเลเซียเรื่องนี้จะว่าไงถ้าเกิดนายอันวาอิบราฮิมออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ผมว่างานนี้สนุกครับแล้วคอยติดตามต่อไปผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจีนเขารู้แล้วนะครับว่านายฮุนเซนหักหลังรอบที่สองแล้วและเขาเตรียมที่จะมีมาตรการโหดกับนายฮุนเซนถามว่าแล้ววันนี้ทำไมจีนถึงไม่เข้าไปยุ่งเรื่องสแกมเมอร์อ๋อจีนเขานั่งนวดกระเจียวเล่นๆครับเพราะเกาหลีใต้ไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วประเดี๋ยวอเมริกาก็เข้าทุกอย่างก็จะเข้ามากันหมดจีนก็นั่งเงียบๆแต่สุดท้าย นะครับการเข้ามาของในหลายๆประเทศ คุณมีหน้าที่เข้ามาจัดการตรงนั้นเท่านั้นเอง ส่วนคุณจะมาเอากองกำลังมาวางเอาไว้มาทิ้งเอาไว้เพื่อเป็นการบอกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดย้อนรอยกลับเข้ามาเรื่องนี้จีนจะว่ายังไงจีนจะยอมหรือไม่เดี๋ยวติดตามภาคต่อสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คืนนี้สองทุ่มสวัสดีครับ